ผักกันนะเจ้า นี่ผักนี่ ผักนี่นะเจ้า ผักนี่ ผักนี่ ผักเพชรนี่ ผักนี่นะเจ้าอร่อย อืม ผักเพชรดอกน้อย ผักเพชรดอกเหลือง อืม อ้าวมีนี่ มีนี่ มีนี่ เอาไปทำกับข้าวให้กับคุณแม่นะชอบกินนะ กับน้ำพริกเนี่ยลวกกับน้ำพริก อืม หายากนะ โอ้ นี่ทีนี่รู้แล้วว่ามีตรงนี้ จะได้มาเก็บ อืม เยอะเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บนี่นะคะ นี่ หาตั้งนาน อืม ต้องปุ้นวัวกินควายกิน นี่นะเจ้า เอ้า มีเยอะตัวเอ๋อืม เอาเก็บ ใส่แกงแคกะล้ำลวกกับน้ำพริกกะล้ำลวกกับ แจ่วใช่ไหมอีสานบอกว่าแจ่ว เอ้ยอะไรนะ แจ่ว ใช่แจ่ว นี่ได้เยอะเลย อุ้ยอยากได้มากเลยได้แล้วได้สมใจแล้ว อ้าวมีเยอะแยะ นี่นะคะ เก็บผักเก็บผักใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า อืม ใส่ตะกร้าโอ้หาเก็บตั้งนานนะจ๊ะ ถ้าเห็นเขาขายก็จะซื้ออยู่นะ อืม ชอบกินมากเลยนะคะ อืม ถ้าเห็นเขาขายก็จะซื้อไม่มีใครเอาไปขาย ตอนนี้เรารู้ที่เก็บแล้ว อืม นี่เยอะเลยนะคะ ไม่ได้ลงมานานานมากนะคะ ไม่ได้ทำนาเนาะนา อืม เก็บผักเก็บผัก น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคง ยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการ หมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาง้อย โอ้น้องเป็นลาว เป็นสาวเหนืออีสาน ใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดู น้องเด้อไอเด้อ จงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆ แล้วน้องจะพลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เอาได้เยอะเลยนะคะ ไปแบ่งให้คุณแม่นะคะ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย เอ้า อันนี้แก่เลยดู สาวอีสาน มองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอย ใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะ บ่อยากมามันหมาย คอยแลมปีน้องนี้ยังอาย คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย คิดแข็งในในหรืออายบ่อยากมาเลย อ้าวนอนเยอะเลย อ้าวผักนี้ด้วย อ้าวมีหลายผัก ผักอันนั้นนะคะใบบัวบกอีก อืม นี่นะคะเนาะ อร่อยมากเลย นี่นะคะ เก็บผักเก็บผัก <laughs> เยอะเลยนะจ๊ะ มีผักบัวบกด้วยได้พอแก่แล้วนะคะ โอ้ย ข้างบนมันเป็นวัวเป็นควายนะคะ ข้างบนมันเป็นควาย มีผักบัวบกด้วยมีใบบัวบก นี่ต้นใบบัวบกนะคะต้นใบบัวบก มียอดไหมเอ่ย ใบบัวบกใบบัวบก ไปปลูกไว้ข้างบ้านด้วยเนาะ ไปปลูกไว้ข้างบ้านด้วย ใบบัวบก นี่นะจ๊ะ ใบบัวบก นี่ ฉะนั้นเอา จากบ้านคุณแม่มาปลูกไว้ข้างบ้านนะจ๊ะ นี่ใบบัวบก ผักนอกนะคะทางเหนือบอกว่าผักนอกนะคะ คำเหนือนะคะภาษาภาษาเหนือวันละคำ ผักนอก <laughs> ผักนอก ภาษาเหนือวันละคำ ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงว่าเนื้อมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้จื่อแก้วมาลูน ไอ้ปองคนแป้เที่ยวสูนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าปูสลี ไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายสอย ถ้าเจ้าบ่เชื่อแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย อืมแล้วผักที่เป้าหมายของเราก็มีโน่นนะจ๊ะ ผักที่เป้าหมายของเรา จะเอาไปปลูกนะคะ ผักกันจ้อนหรือว่าไม่เหมือนกันเนาะ ทางอีสานบอกผักกันจ้อน ผักกันจ้อง เก็บ ว้าวว้าวรู้ที่เก็บแล้วผัก อันนี้ก็ได้นะเนี่ยผักนั้นนะคะ ผัก เอาไปนึ่งกับน้ำพริกใช่ไหมเอ่ย หรือว่าเก็บไปด้วยไปทำให้คุณแม่กิน คุณแม่ชอบเลยดิเนาะคนแก่ ทำกับข้าวจะทำน้ำพริกนะคะ อันนี้เขาเรียกผักนะคะ ใครรู้จักกินมั่งนะคะ อืม อ้าวนี่ผักเปียวก็มีผักป่าผักเปียว ผักเพชรผักป่าผักเปียว เดี๋ยวก่อน เปียวก็มีผักป่าผักเปียว อ้าวนี่ผักนอก ผักนอก ผักนอก เราต้องหาไปปลูกก่อนนะเนาะอุ้ยผักนอก ต้องหาอย่างมาอันนี้ก่อนไปปลูกไว้บ้านนะ อืม เอาอย่างคุดไปใส่ถุงเนาะ เอาไปปลูกไว้อ่างน้ำบ้าน ผักนอก เอ๊ะทำยังไงเอาไปได้เนาะ ทำยังไงเอาไปเอ่ย ต้องหาอะไรมาใส่ก่อน เอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะจ๊ะ ปลูกไว้บ้านมันก็จะได้กินตลอดนะจ๊ะ เราชอบกินนะคะเนาะ ปลูกในกระถางน้ำ อ่างน้ำ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาใส่ก่อน เดี๋ยวต้องได้มาอีกก่อน อึ๊บ ผัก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 นี่ใส่นี่ มีเยอะแยะเลยนะคะ โอ้ยผักที่อยากได้นะคะ มีหมดทุกอย่างนะ ตอนนี้มันไม่มีน้ำผักหนอกนั้นผักแว่นมันออกที่น้ำเนาะ เราหาอะไรใส่ไปดีเอ่ย ปลูกตรงอ่างน้ำ เอาไปหน่อยหนึ่งทำอะไรไปดีเนาะ ควัดเอาทั้งดินเนี่ยเหรอ มือเปี้ยนนะสิ เอาสักหน่อยเนาะ เอาไปใส่อ่างน้ำที่บ้าน เอาไปสักหน่อยก็ได้นะ หน่อยเดียว มันจะออกไหมเอ้าเป็นขี้โคลนแล้ว มันอยู่ในขี้ดินนะเนาะอยู่ในขี้ดินขี้โคลน เอา เก็บผักละ เก็บผักใหญ่เลยโอ้เยอะเลย โอ้ย ทุกครั้งหาไม่ได้ลงมาข้างล่างนี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ไปปลูกที่บ้าน ต้นนี้ได้แล้วนี่ นี่นะคะ ไปปลูก เอาไปปลูก นี่ เอาไปปลูกอุ๊บนี่เอาไปปลูก เอาไปปลูก นี่นะคะ อยากได้มากเลย เอาไปปลูกที่บ้าน นี่ อยากได้มากเลยวันนั้นเห็นที่ของใครเขามี อยากได้ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว เอาไปปลูกที่บ้าน เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อนไว้ให้มันออกก่อน ให้มันออกยอดก่อน อันนี้เอาไปปลูก มีเยอะเลยผักเยอะแยะเลย นี่เอาไปปลูกอยากได้มากเลย เอาไปปลูกที่บ้าน นี่ ชอบกินมากเลย เอากระถางบ้านนี้ไปนะ กระถางบ้านลูกไป อ้าว เอ๊ะ มันขาดแล้วเนาะเดี๋ยวให้มันออกก่อนดึงไม่ได้ บ้านมีผักแว่นผักแว่นผักแว่น <laughs> เอ๊ะเดี๋ยววันใหม่ก่อนนะ